น่าเห็นใจทุกคนนะ อยากเป็นต่างทำเป็นกรรม เชื่อพระพุทธเจ้าตั้งนานก็ดีแล้ว เชื่อช้าไปหน่อย เชื่อตรงนั้นก็ต้องมาแต่มาเจออะไร บาย ฝืนอะไรมันฝืนยากฝืนกรรมฝืนยาก นี่เป็นเรื่องที่ยาก การจะประคองให้เรามีสติไม่พลั้งเผลอก็ยาก มันยากนะ แต่ว่า มันก็จำเป็นที่เราจะต้องฝืนมันนะ แต่ถ้าไม่ฝืน เราก็พ้นยาก ก็ต้องกลับมาเจอมันอีก นะ มันจะยากยังไงก็ต้องเอา ลำบากขนาดไหนเราก็ต้องสู้มันนะ คนเขาสร้างอะไรในโลกนี้นึงก่อขึ้นกว่าจะเป็นทีละก้อนละก้อน ก่อขึ้นมาเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา มันยังใช้เวลานานเป็นสิบปียี่สิบปีบางทีชั่วชีวิตของเขาก็ยังไม่เสร็จเลย ไอ้นั่นนะว่ายากแล้ว แต่มันยังยากน้อยกว่า เรื่องที่จะเอาชนะ ใจเราเนี่ย นะมันยากมาก แต่ถ้าชนะแล้วมันชนะเลยไง แต่การจะไปก่อเอาหินก้อนโตๆก่อขึ้นไปเป็นพีระมิดทำอะไรมันสูงทำให้มันสวยสดงดงาม มันก็ก่อแล้วก็ก่ออีก มันไม่ได้ก่อแล้วมันจบ แต่ถ้าชนะใจเราแล้วมันคือจบ มันไม่ต้องมาชนะอีกนะ มันจบกันไปทีเดียว สู้เราทำให้มันจบไปเลย ในชาติสุดท้ายเลยดีกว่า ไม่เหมือนอย่างนักบวชใช่ไหม เพียร อย่างเรื่องราวของพระเถระบางรูป ที่ท่านมีความเข้มแข็งต่อการปฏิบัติก็มีอยู่เยอะ อย่างที่เป็นเครื่องเปิดเผยก็อย่างหลวงตามหาบัวในท่านเปิดเผย ความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวใช่ไหมล่ะ อันนั้นน่ายกย่องสาวกของพระพุทธเจ้าก็ต้องอย่างนี้ ทำก็เอาให้เป็นเอาตายกันนะ ไม่ตายไม่ตายก็เอาให้ได้ตายก็เราก็ต้องเอาให้ได้ ยังไงกูก็จะเอาให้ได้ว่างั้นนะ อะไรวะล่ะ อย่าอ่อนแอมันนะ เวลาเราไม่ได้มีเยอะ ไม่มีเยอะ ฉันอยู่ทุกวันนี้ฉันก็ประมาทไม่ได้หรอกนะ ยังเราจะประมาทในมุนีไม่ได้ มุนีก็แปลว่ารู้ดีคือรู้สิ่งที่ดีแล้วเราจะประมาทในความรู้แบบนี้ไม่เอามาใช้ในชีวิตไม่ได้ ชีวิตมันต้องใช้ เรื่องเรื่องมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ทำให้เรามีความสุขนี่เราจึงต้องเป็นต้องใช้ความรู้ของเรา ทุกลมหายใจเข้าออก เห็นไหมล่ะ เราประมาทเอ๊ะเราเก่งแล้วเรารู้แล้วเราทำใจได้แล้วอย่างเนี้ย เขาไม่ได้ชื่อว่าสาวก สาวกจะต้องไม่ประมาทตามที่พระพุทธเจ้าสอนสาวกต้องประคองความคิดความเห็นความเข้าใจในธรรม อยู่เนืองๆเรียกว่า ประคองต่อตลอดเวลา ได้ว่าเห็นอะไรได้ยินอะไรเรื่องอะไรจะให้เราหนีไปจากความจริงที่เรารู้ว่ามันความจริงมันเป็นเพียงเท่านี้ไม่ได้ คิดตามเขาไม่ได้ ใครจะปรุงแต่งยังไงก็ปรุงแต่งไปใครจะบอกว่าดียังไงก็ว่าเขาไป แต่สำหรับเรา เราก็ต้องคิดตามที่พระพุทธเจ้า ทรงเห็น เราต้องเห็นตามพระองค์ใช่ไหมล่ะก็ว่างั้น เราคนหนึ่งก็ไม่เคยปล่อย ไม่ปล่อย ในเวลาเดียวกันก็ไม่ฝืน ไม่ฝืนนะ หากจะมีกรรมก็ไม่ฝืน แต่ช่วงไหนวาระกรรมไม่มันไม่เกิดเราก็ไม่ปล่อย เราก็ไม่ปล่อยเหมือนกัน เธอยังต้องเดินอีกหลายก้าวนะ ขาแข็งๆหน่อย เออ ขาแข็งๆหน่อยฮะ เออ นี่เรามากันทุกเสาร์อาทิตย์ทุกเสาร์อาทิตย์นี่ขาเริ่มแข็งหน่อยแล้ว เดินเข้าเดินออกเดินเข้าเดินออกนี่นะ
ก็ไม่รู้จะตายวันนี้วันพรุ่งนี้
เออ
แข็งแรงนี่มันไปเลยอะ
ใช่
หลวงพ่อคะแล้วอย่างตอนที่เราเราเจอแบบกุศลกรรมมันเข้าแล้วเราก็รู้ว่าตอนนี้ใจเราก็ไม่ค่อยดีเรารู้ว่าเราหลงผิดอยู่แต่เราแบบ กำลังสติปัญญาตอนนั้นน่ะเรารู้ว่ามันอ่อน จะทำยังไงดีนะคะ
ตายลูก
การบุญ
ตายคำเดียว คิดอะไรไม่ออกนี่แหละพอ ตายคำเดียว ไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกคิดแค่นั้นแหละ อย่างอื่นมันคิดไม่ได้ก็ไม่ต้องคิดมันคิดตายนั่นแหละต่อเต่าสระอายอยักษ์เนี่ยแหละ <laughs> ไม่ต้องอะไรเลยเรื่องอื่นไม่ต้องคิดเลยลูก คิดอย่างอื่นเราคิดแก้มันไม่ได้ หาเหตุมันไม่มีประโยชน์ผลมันเป็นอย่างนี้ก็อย่าไปสนใจมันสนใจผลแล้วก็อยากให้ผลที่ไม่ดีมันหายไป ใช่ไหมล่ะ ตายลูกท่องอย่างเดียว ตายคำเดียวไม่ต้องคิดอะไรอื่นเลย จนฝ่ามันจะจบวาระของอกุศลกรรมไปเอง แค่ตายวะเอาแค่ตายวะเอาเอากันว่าแค่ตายวะ เนื้อเอาแค่นั้นเอาความตายชนมันเลย ไม่จะไปกลัวมันหรอก แต่ไม่ว่าอกุศลกรรมมันจะบีบเราอย่าแบบไหนก็อย่าทำความชั่ว ให้เราตายเสียดีกว่า ที่เราจะทำความชั่วนะ อย่างนั้น เอาแค่นี้แหละสู้มันไม่ต้องมากหรอกสู้มันแค่นี้แหละ ก็ขี้เกียจจะอยู่ได้แล้ว เลยเลยนะจ๊ะ เอาไว้จิตมันโปร่งดีแล้วค่อยคิดให้มันละเอียดขึ้นไป การต่อสู้เนี่ยเคยเห็นไหมนักรบอ่ะ เขามีอาวุธติดกายเนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะดาบอย่างเดียวเนี่ย ธนูก็มี มีดสั้นก็มีทวนก็มี มันมีหลายอาวุธเขาก็ไม่ได้ใช้ทีเดียวทั้งหมดนี่ เขาก็ใช้เฉพาะว่า เหตุการณ์แบบนี้เหมาะสมกับใช้อะไร ถูกไหมล่ะ ระยะประชันชิดตัวใช้อะไร อย่างเงี้ยห่างตัวเราใช้อะไรไกลตัวเราใช้อะไร อุปมาไว้อย่างนี้ พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าก็เหมือนกัน อะไรที่ใกล้ตัวเราเห็นก่อนเอาก่อนลูก เห็นได้แน่ๆว่าตายแน่เอาก่อนเลย เรื่องอื่นยังไม่ต้องคิด ประชันตัวเราแล้วนะมันใกล้ตัวเราขนาดนี้มัน มันหนีไม่ได้แล้วคือมันเอาเราทุกข์แล้วอ่ะ มันกำลังเสียดแทงจิตใจเรากำลังเจอเรื่องราวบีบคั้นแบบคาดไม่ถึงแล้วนี่นะ เอาตายนี่แหละ นะ ใช้อาวุธง่ายๆสั้นๆประชิดตัวนี่แทงมันเลย จ้วงจ้วงจ้วงไปเลยนั่นแหละ ฟ้าดาบฟันไม่ไม่ทันมันหรอก ใช่ไหมล่ะมันอยู่ใกล้ตัวเราฟันดาบมันยังไงอะ เอาไว้มันค่อยๆมีเรื่องที่มันค่อยห่างตัวเราไปหน่อย เราค่อยๆมันไกลตัวเราไปหน่อยนะแล้วก็ค่อยๆพิจารณาให้มันค่อยๆแยบยลลงไปทีหน่อยละหน่อยไปดู อย่างเงี้ย เขาใช้กันแบบนี้แม้พระอรหันต์ก็ทำแบบนี้ ไม่ใช่ว่าใช้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราสะพึดตลอดเวลาไม่ใช่หรอก ใช้ทุกอย่างที่พระพุทธเจ้าสอนตั้งแต่หยาบกลางถึงละเอียดใช้หมดแหละ แต่จะหยิบใช้มาตอนไหนนั้น ใช้จริงๆคือตอนก่อนตาย ร่างกายนี้ไม่ใช่กูของกู จริงๆเลยนะ จะใช้เอาตอนนั้น ตอนจบกิจใหม่ๆกับตอนที่ จะหลุดออกจากร่างกายนี้ไปเนี่ยใช้เต็มๆตอนนั้นแหละ ตอนปกติแบบนี้ก็แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมากหรอก อะไรเกิดก็ว่าไม่ได้แล้ววะ ก็ตามมันแล้ววะเอาไว้ก็เอา เดี๋ยวกูตายหาแล้ว คิดแค่นี้ก็พอมันก็ใจเราก็หยุดแล้วไง มันวางแล้วอะคิดปั๊บมันก็วางปุ๊บ พอไหมล่ะ ก็พอ ไม่ต้องเราเอาผลลูกผลคือใจเราวาง วางเรื่องราววางใจเราไม่จะไปเกาะมันได้ เราเอาผลแค่นี้ ถ้าความตายแล้วมันยังฟุ้งต่อแล้วก็ตายอีกตายจนกว่าเราจะเชื่อว่าตายจริงๆอ่ะ มันยังตายไม่จริงยังไม่แน่ใจว่าตายแล้วก็พูดมันอย่างนั้นแหละซ้ำๆซากๆอย่างนั้นแหละ จนกว่ามันจะเชื่อเชื่อมันก็สงบ อย่างพระอรหันต์บอกตายว่า คือมันเป็นความคิดที่จบไง จบยันไม่มีอะไรเหลือเลยอ่ะ คำเดียวก็จบแล้ว แต่ไม่ใช่ว่าเกิดอะไรเพราะไม่ใช่ของกูไม่ใช่ของกูไม่มานั่งท่องไม่ใช่ของกูอย่างนี้หรอกนะ เขาไม่ทำอะไรเลอะเทอะแบบนี้หรอกนะโดยทำแล้ว ก็ปกติธรรมดาเหมือนทุกเธอนี่แหละ เจออะไรก็ฉะไปธรรมดานี่แหละเพียงแต่ว่ามันไม่ได้ฟุ้งต่อ เวลามีอะไรกระทบอะ ไม่ใช่เบื่อไม่เป็น อย่างว่าถึงอรหันต์คิดตายไม่เป็นต้องเป็นพระโสดาบันคิดตายเป็นอย่างเดียว แหม เออ นี่จะเก่งเกินพระพุทธเจ้าไปหน่อย พอใจไหมลูก อันนั้นไม่มีอะไรต้องสู้มันหรอกแค่นี้ลูก
หนูได้แต่ประคองอารมณ์ว่าเดี๋ยวมันจะ พ่อก่อนเลย หรือตอนนั้นมันคิดอะไรไม่ออก
เออตายลูกท่องไว้ ตายถ้ามาตายเดี๋ยวนี้กูก็ไปนิพพานยังไม่ตายกูมาหาหลวงพ่อแค่นั้นวะ เออ <laughs> เอาอย่างนั้นนะ เอาแบบนั้นไป จะดีเหมือนกันมีอะไรแปลกๆมั่ง จะได้ไม่จืดชืดในชีวิตนะ จริงฉันก็เห็นตั้งแต่คราวที่แล้วแล้ว อย่างที่เกียจพูด คือไม่อยากสนใจเรื่องของเรื่องแบบนี้ มันเสียเวลาเรา ระวัง ก็อยากยุ่งอะไรมากมายอยากมันจบจบสิ้นสิ้นไปจบจบไป ไม่ใช่ธุระเรานะ ธุระเราเราก็ทำธุระของเราธุระของเขาก็ว่าของเขาไป แต่วุ่นวายมากก็มันก็ไม่เหมาะ ที่นี่ไม่ใช่เรื่องแบบนี้เราไม่ได้อยากเอาเรื่องแบบนี้มา วุ่นกับตัวเราทุกคนนะเพราะว่า ถ้าเป็นเฉพาะมันก็ไม่เป็นไร แต่นี่มันเรื่องเราหลายคน เรามีเรื่องต้องทำ เรื่องของคนคนเดียวจะมาทำลายเรื่องของคนส่วนใหญ่ไม่ได้ อืมเกือบเกือบแล้ว ถ้าอีกนิดเดียวเราก็ เกือบไล่ตะเพิดแล้ว <laughs> เกือบแล้ว ก็ได้เห็นใจนะ คนเราก็พยายามต่อสู้กับกรรม อันนี้มีทาง ทำได้ด้วยตัวเองทำไง ก็ต้องหาที่พึ่งมัน ไปอย่างนั้นไป ยังมีอีกเยอะนะ คนที่มันติดเรื่องราวแบบนี้มันเยอะ ติด ติด ติดความผูกพันติด อดีตติดอะไรต่อมีอะไรมันพาใจเราตกเป็นทาสหมด ทาส
ลงไป
มันน่ากลัวมันเป็นดาบสองคม ความรู้ด้านด้านชิตคุยาน ถ้า เราฉลาดหน่อยมันก็ ตัวเราก็ดีไป นะ แต่ไม่ฉลาดโอ้เสร็จมัน
ก็หลง ก็ใหญ่ใหญ่ข้ามชาติ
โอ้ จิตโน้นจิตนี้จิตนั้น ฉันยังโชคดีตัวฉันอย่างว่าฉันไม่เอาเรื่องแบบนี้เลย ไม่เอา กูเป็นอะไรกูเป็นยังไงก็ไม่เคยใส่ใจเลยเป็นอะไรเคยเป็นอะไร ทำยังไง ไม่เคย ไม่สนใจอ่ะ เป็นอะไร เป็นอะไรก็เป็นกูนี่แหละจะเป็นอะไร กูยังโง่อยู่เลยจะเป็นอะไร ก็เป็นไอ้โง่อยู่นี่แหละเป็นอะไร มันจะเป็นอะไรล่ะ เป็นใคร ต่างคนต่าง ก็ต่างแต่ละคนกันไป
แสดงว่าผีก็มีอุปาทาน
อืม ผีก็จิต จิตมันติดได้ทุกคนแหละ จริงๆเรื่องบางอย่างเราก็ คือไม่อยากพูดไปหรอกนะ มันไม่จำเป็น อย่าไปรู้มันเลย อืม อืม รู้เอารู้แต่ว่าเราจะหนีทุกข์ได้ก็คือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เดินติดเลยเกาะ หนึบเลย กาวอะไรว่าวิเศษนักหนา เนี่ย <laughs> เรานี่แหละ กาวตาตุ๊กแก <laughs> ติดหนึบ อืม ติดไม่ถอยอ่ะ อืม แต่ฉันก็เข้าใจหลวงพ่อนะ คือ ลูกหลาน เป็นที่รัก เป็นการที่ทำให้ลูกหลานรักใคร่กลมเกลียวกัน มันเป็นการสร้าง ปึกแผ่น ไม่ให้แผ่นดินผืนนี้แตก ความรักความสามัคคี เรา เข้าใจความปรารถนาของหลวงพ่อท่านนะ แต่ไอ้คนมันจะโง่มันก็มันเป็นเรื่องของคนโง่ คนจะฉลาดมันก็แล้วแต่บุญแต่บาป อันนี้ ท่านหลวงพ่อคงเข้าไปยุ่งไม่ได้ ถูกไหมล่ะ แต่ที่ท่านต้องปรารถนาคือว่าอยากให้ประเทศชาติ แผ่นดินผืนนี้ มีความรักมีความสามัคคีหนักแน่น ทำให้ความกลมเกลียวต่อพระศาสนาเนี่ยมันทำให้แผ่นดินผืนนี้ไม่ตกเป็นทาสใคร สมัยยุคก่อนนั้นจึงจึงต้องพยายามอันนี้ลูกแม่อันนี้แม่นี่ลูกกูอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้มีเหตุที่ให้คนมาติดหลงไหลหรอกนะ พระอรหันต์ท่านไม่ทำเพื่อการนี้หรอก แต่ถ้าคนเราอยู่ในช่วงที่แผ่นดินมันกำลังลุกเป็นไฟ คนมันยังหวังที่ทำลายให้คนไทยมันแตกแยกกันมีอยู่ วิธีหนึ่งที่สามารถจะอุ้มชูพระศาสนาให้มีความกลมเกลียวกันได้ก็คือว่าความที่มีความรักกันดุจดังพี่ดุจดังน้อง เป็นลูกพ่อแม่เดียวกันใช่ไหมมันทำให้เกิดความสามัคคีกลมเกลียวกันเฮไหนก็เฮกันอย่างเงี้ย มันเป็นเหตุนะ ไม่ใช่ว่าสิ่งนี้ท่านจะมาพูดเพราะให้ลูกของท่านมานั่งติด ติดอดีต ติดคนโน้นติดคนนี้ติดเรื่องนั้นติดเรื่องนี้นะ ในพระอรหันต์ไม่มีหรอก แต่คนไม่ค่อยไม่ไม่ทราบเจตนาของพ่อก็เขาก็คิดไปอย่างอื่น อย่างนี้ สอนให้ติดเขาว่างั้น ก็มี แต่ในความเป็นจริงแล้ว เราติดความดีของผู้ที่ดี มันไม่เสีย แม่เรามีความดีพ่อเรามีความดีนะพี่น้องเรามีความดีเป็นเทวดา เป็นพระอริยะเอาติดท่านมันดีไหม มันดี เออได้ทำตามท่านสอนท่านสั่งอะไรเราก็เชื่อง่าย เราก็ไม่ขัดขืนอะไรใช่ไหมล่ะ มันง่าย อบรมใจง่าย ให้ไปทุกวันไปไหว้พ่อไหว้แม่ไปหา คนที่เราศรัทธาเลื่อมใสเคารพนะแล้วก็ไปกราบไปไหว้ทุกวัน เดี๋ยวมีอะไรท่านก็สั่งก็สอนเรามันดี ไอ้ที่มันไม่ดีก็เพราะว่าคนยังไงมัน ต่อให้พระพุทธเจ้าสอนมันก็เลวได้ มันจะเลวจะดีมันไม่ได้อยู่ที่ว่าการ ที่ ครูบาอาจารย์ท่านจะวางแนวปฏิบัติแบบนี้แล้วคนจะต้อง ดีทุกคน ฉันยังชอบเรื่องที่พระพุทธเจ้าเสด็จแสดงพระธรรมเทศนากับพ่อแม่ของนางคันธิยาเลย เป็นอุทาหรณ์ได้ดี บางทีมันทำให้เรานึกถึงว่า ความจริงก็คือความจริง การกล่าววาจาที่จริงเพื่อหวังให้ประโยชน์เกิดกับคนใดคนหนึ่งแต่มันจะเป็นโทษกับคนส่วนใหญ่ ก็ช่างหัวมัน เพราะคนเหล่านี้พูดมันก็เลวไม่พูดมันก็เลวอยู่แล้ว แต่ถ้าเราไม่พูดคนที่จะดีก็ไม่ได้ดี นะ นั่นวันหลวงพ่อท่านบอกเอ้ลูกเออหลานกูเอาบางคนมันดีมันดีได้เพราะว่าเพราะกตัญญู คนมันกตัญญูมันมีอ่ะ ก็รักท่านเคารพท่านเหมือนพ่อพ่อสั่งอะไรพ่อปฏิบัติยังไงพ่อไปไหนลูกไปด้วยลูกทำด้วย อดีไหมล่ะ ดี แต่ถ้าคนมันเลวทำแบบนี้มันไงก็เลว ไม่สอนมันแบบนี้มันก็เลวอยู่แล้ว คนไม่กตัญญู นั้นถ้าไม่ทำแบบนี้เลยคนที่มีความกตัญญูในทางเดินเส้นนี้แล้วก็ไม่ได้อะไร ถ้าเรากลัวไอ้คนประเภทนั้นมันจะเลว อย่างเงี้ยเหมือนเคยได้ยิน เอ่อ อย่าง เสียงหลวงพ่อสั่งสอน ในเทปในหนังสืออะไรเงี้ยบางคนก็ไม่กล้าเอาไปแจกเขากลัวเขาจะตำหนิติเตียนด่าว่าหลวงพ่อกลัวจะปรามาสกลัวไอ้นั่นกลัวไอ้นี่ ไปกลัวไอ้คนเลวมันจะเลว และไอ้คนมันจะดีล่ะ เออ กลับสงสารไอ้พวกคนเลวไอ้คนดีไม่สงสาร นั้นฟังก็ปวดกระบาลด้วยเหมือนกันสมัยก่อนมันคิดอะไรแปลกๆวะ ของดีแจกไปเถอะ ของดีถูกไหมล่ะ เราไม่ได้แจกของไม่ดีเนี่ยเราให้ของดีไปเถอะ เขาไม่เอาของนั้นก็ไม่ได้เสียหายก็ไม่จะมีอะไร คนมันยังไงมันไม่ดีก็ไม่ดีอยู่แล้ว แต่คนดีมันมีถูกไหมล่ะคนที่อยากดีมีเขาฟังแล้วได้ดีมีเอาในร้อยคนมีเลวสักเก้าสิบเก้าคน เก้าสิบเก้าแผ่นร้อยแผ่นก็แจกมาร้อยแผ่นเนี่ย ก็กูหวังแผ่นเดียวอะ คุ้มไหมล่ะ มันก็คุ้มอะไอ้เก้าสิบเก้าแผ่นมันจะเหวี่ยงทิ้งน้องทิ้งน้ำก็ช่างหัวมันเป็นไร ก็เรื่องมัน มันฟังจะด่าพ่อกูก็ให้มันด่าไป มันไม่ด่ามันก็ตกนรกอยู่แล้ว มันด่าก็ส่งเสริมมันตกนรกหนักขึ้นก็ดีอยู่แล้วมันได้อยู่นานๆหน่อย ไปเรียนรู้นรกให้นานๆหน่อยนะเอ้ย อันเนี้ย เราตัดสินใจทำอะไรอย่าไปห่วงคนเลวเขา เราต้องมองเรื่องความจริงเป็นหลัก ถ้าเราเห็นว่าคนดีมีเราก็ต้องเอาคนดี คนไม่ดีมันอย่าไปห่วงมัน ไปสงเคราะห์มัน ไม่มีประโยชน์